ได้แล้วห้าบาทนี่
ได้เด้อเด้อห้าบาทนี่เด้อนี่
<laughs> ได้แล้วห้าบาทพี่น้อง <laughs> ว่าดำบ่เบิดจักเทื่อ
เนี่ย
ใครเนี่ยแต่ดกถนตัวเด้
ไม่ บ่ได้แม่นก็เอารถแล้วมันไข่ดำเห็นบ่เมื่อวานตะแหน่งตะแหน่งอยู่
เมื่อวานไปดำใส่
ว่านดำหน้าเหมือนดอนเด้า
โอ้
แกกะม่วนนี่ดำม่วนแกแกขึ้นนี่แหละ กะนี่
เบาง่ายซะอันดำเบิดแล้วก็มาดกใหม่บ่เดี๋ยวนี้
อืมว่านกะร้อยหนึ่งคนจะคนเมื่อวานหาบ่
บ่
เบิดแต่เป็นมาดูเอาข้าวเหนียวนี่สิไปดำต่อ
อืมอืม โอ้ทำเงินนั่นอยู่นี่มือสองมือติสนั่น
เออ นี่มื้อนี้รกได้เท่าไรก็บ่ได้ว่ากันมื้ออื่นเพิ่นก็สิแก่เมื่อก็สิเป็นน้ำไปดำอีกมื้ออื่นนั่น
โอ้ ดกก็อยู่นี่ดำก็อยู่นี่
เออรกก็อยู่นี่ดำก็อยู่นี่
โอ้เอาเงินทั้งขึ้นทั้งล่อง คือคักแท้
ทั้งชุด ทั้งเตยทั้งดองเอาเบิ่ง
<laughs> อ่ะเตยแล้วก็ลองลองแล้วก็ล่าล่าแล้วก็ฟอดอยู่นี่ละเนาะ
เออ เออ
เอา ไอ้อยู่ดอกดูอยู่ คันมันทีกว่านี้มันสิไข่อยู่นี่
แม่น
มันมันขาดบ่แม่นหยังดอก
ขาดยังวะขนาด นี่ก็ได้ยังวะ
ขาดหัวโกน
อืม
พูนทางพุ่นกะกาเฮ้อพี่น้องเอ้ยงามๆนั่นกะกา พูนมันเพิ่นดำแล้วสุดนั่น ติดแล้วกำลังกองเลยเพิ่น
แม่ก็จะ
ปีนี้ผู้ใดหว่านก่อนฝนมาห่ำเกิดเสมอกันดีเนาะ
ไป
ไผหว่านก่อนวะ
อืมแม่น
เพราะว่าหว่านบ่พออาทิตย์มันก็ตกเนาะมันเกิดแล้วมันก็ตกจังซั่นนะ อันม่วนเฮาหว่าน แล้วมันฝนเพ่งมาติบาดนี้
โอ้ย
หม้องมันค้างน้ำมันก็ห่างติบาดนี้
อืม ห่างเลย
ฝนแต่ละปีจะแม่นบ่คือกันกาจังได๋ก็บ่ถูก <laughs> พี่กายเด็กว่าแต่กลางเดือนพฤษภา
เออ
แล้งอยู่เป็นเดือนบัดนี้มีแต่หญ้าบัดนี้
เออ
เดือนนี้ก็ว่าสิเอาค่อยๆ
เออ
ค่อยอีหลีบัดนี้มีแต่น้ำบัดนี้ <laughs> อันใดก็บ่แม่น
ข่อยตัวละข่อยตัวนั้น
เออก็ค่อยที่ล่ะวันที่ยี่สิบหกกับที่ยี่สิบห้า
เออ เออ
เกือบบ่ได้เกิดอีกโอ้ยเนาะ ปีหน้าสิหว่านแต่วันที่ สิบเก้ากับยี่สิบพุ่นล่ะ
อืม
เพราะว่าปลายเดือนพฤษภาจังได๋มันต้องตก <laughs> ว่าปีใดว่าสิเฮ็ดใหม่ก็บ่ได้ก็ออกมาแบบเก่าคือเก่า
เออ ก็ยังว่า
บ่ได้หญ้าก็ได้เข้าห้าง
เออ
มีสองอย่าง ยายแล้วก็บ่ปวดเอวแล้วใส่ทวนๆอยู่พุ่น มื้ออื่นก็นำไปอั่นดำ
เฮ้ยต้องต้องดำคักๆเลยนี่
ดำแล้วก็ นำมาแล้วมันก็มาถอนอีก
เออ
เอาเงินเราอยู่นี่ละ คลิปนี้ซ้ำนี่ละจ้ามาเบิ่งพี่น้องเพิ่นถอนกะจะมันแล้วดู เข้าวานกันเบิดเลยมีธงเดียวนี่แหละคือดำอยู่อยู่อยู่บรรหาดนี่
ตัว
<laughs> เบิดบรรหาดนี่
อืม
เบิดบรรหาดมีเราผู้เดียวดิ ดำหน้าหมู่เข้าวานเบิดล่ะ
อืม
มามาถอนซอยเพิ่น ถอนแล้วก็ไปดำผู้นี้สิไข่แน่ผู้นี้เพิ่น หุ่นหุ่นเดียวกันสองคนนี่
มาดำหน้าเด้อค่ะเด้อมาดกกาเด้อค่ะเด้อพี่พี่กล้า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 
ว่า
ใจเกินร้อยก็ยังมีเว้ย
โอ้ มาใหม่ คือดกคาทางไปทวนทวนทวนเลยพุ่น ก็คือดกเป็นตะบ่ขาดกำมือดีแท้
มามาจากไหนเก่าดาดาไปเอาเวท มาพร้อมกันเธอจังหวัดอยู่นี่
อืม เออเพิ่นสิได้ไว้อยู่ดอกนี่ ดกกาไว้ใส่ถวนทวนทวนเลย กาบ่ปวดซ้ำนั่นได้สิบบาทล่ะมายืนเฝ้าอยู่นี่ได้สิบบาทล่ะ
สิบบาทแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยสิบบาทแล้ว
อืมพอยืนเฝ้าอยู่นี่เพิ่นได้สิบบาทล่ะพี่น้องอีกสิบบาทก็ได้กาแฟได้แก้วหนึ่งนี่
เดี๋ยวเรากินกาแฟสักฟองละสองแก้วนะ
กาแฟเย็นอีกสองมาได้กาแฟเย็นเด้อนี่เด้อนี่ กาเป็นตะดำมวนพะโล
นี่ค่ะกาเราเปลี่ยนแล้ว
กาเป็นจีเพชรกะสากอยู่พุ่น อืม
กา
ก็แข็งแน่อยู่ตัวล่ะ
อืมแข็งอยู่
อืม กับบ่ถึงว่ากับอ่อนแห้งบ่แข็งแห้ง
อืม
คุณมันห้อยหน่อยหนึ่งไตงามงอมนี่นะ
หืม
เอามาใส่หมูมันแน่นี่ โอ้ยไตงอมงอมอยู่พุ่น โอ้ย ดกกาเก็บห้อยพอ
อืม ได้เบิดทั้งกาได้เบิดทั้งหอย
เออ คลิปนี้ซ้ำนี่ละจ้า ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ช่องยายจุกพาม่วนพาเลาะในด้วยค่ะ